คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาโดยฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่โป๊ปจะต้องผลักเบลล่าตกน้ำซึ่งเบลล่านั้นก็ดูจะเตรียมตัวเตรียมใจมาเป็นอย่างดี
เอาไง
ตกน้ำไม่พอจะใส่ส้นสูงตกน้ำ กังวลไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เคย
มีเหรอมีฉากยากกว่านี้
ใส่ส้นสูงลงน้ำให้กับพระไทยแบบนี้ แบบ หนูรู้สึกว่าวันนี้เรายังไม่ค่อยพร้อมเราถ่ายวันหลังไหม
แอะแต่เมื่อดูจากอาการงองแงแล้วอันนี้คือเตรียมใจมาแล้วใช่ไหมคะเบลล่าอะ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  คุณผู้ชมคะก่อนจะมีการผลักกันตกน้ำทั้งโป๊ปและเบลล่ายังต้องมีการปะทะคารมกันอีกด้วยดังนั้นทั้งคู่จึงขอเวลาช่วงสั้นๆเพื่อซักซ้อมบทกันสักก่อน
ถ้าปานแก้วตายเนี่ยเอ็มติดคุกอะ
ไม่ต้องมาสอนอ้าวยัง
แล้ว ยัง เลิกบ้าได้แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว ยังงง
ครอบครัวของเอ็มเขาจะรู้สึกยังไงฮะ
ไม่ต้องมาสอนอ้าว
ยัง
แน่ ยังจำไม่ได้
แต่เอ็มต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ฉัน
ใช่เปล่าวะ
โอ้ยตายตาย ยังไม่เข้าใจอีกแล้วเนี่ย
มันต้องชดใช้
แต่
ไม่ไปเลย
ยัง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 
โอ้ยตกลงว่าคืนนี้จะได้ถ่ายกันไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมคะหลังจากใช้เวลาในการจำบทอยู่เนิ่นนานในที่สุดก็ถึงเวลาถ่ายทำจริงสักทีโดยแม้ว่าในฉากนี้โป๊ปจะต้องผลักเบลล่าตกน้ำแต่ในเรื่องของเทคนิคการถ่ายทำแล้วนั้น ต้องการเพียงแค่ให้โป๊ปทำท่าผลักหลอกๆแล้วเบลล่า จะกระเด็นตกลงน้ำไปด้วยตัวเอง
ปล่อยฉัน ผลักจริง เห็นไหม
คุณพระช่วยเบลล่าไม่ต้องเหนื่อยกระเด็นไปเองเพราะโป๊ปนั้น ผลักจริง แอแอ เรียวมากค่ะคุณเนาะอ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 ัง
อีกทีไหมล่ะ